ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหนุ่มใต้หลงถิ่น วันนี้ผมก็อยู่บนหลังคาบ้านนะครับ ก็ขึ้นมาปรับปรุงระบบ อ่าขอโทษทีนะครับ พอดีมีรถผ่าน ก็ขึ้นมาปรับปรุงระบบโซล่าเซลล์นะครับ นิดหน่อย เนื่องจากเดิมเนี่ย ผมได้ทำการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ วางแผงเอาไว้นะครับ เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีการเจาะยึดแต่อย่างใด แต่เนื่องจาก กลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็เลยทำการขึ้นมาตรวจยึดนะครับ ก็ได้เตรียมการตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมา จะเจาะยึดนะครับ ก็ไม่เคยขึ้นหลังคามาก่อนนะครับ ก็ขึ้นยากน่าดูนะครับสำหรับผมแนะนำว่าถ้าพอที่จะจ้างช่างได้นะครับ จ้างช่างดีกว่านะครับ เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ ตกพลาดตกลงไปเนี่ย อันตราย อันนี้ผมก็ขึ้นมาแบบทุลักทุเลนะครับ สักพักใหญ่แล้วก็เพิ่งเจาะได้หนึ่งรูถ้วนนะครับ <laughs> เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ด้านช่างนะครับ ขึ้นมาบนหลังคาเนี่ยก็วิวก็สวยนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามรับชมช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ